แม้กระทั่งตาย
อืม
แต่ในกลุ่มวะฮบีนะครับ ตัวท่านอิบนุตัยมียะห์เองและก็ริวล้อของกลุ่มวะฮบีคณะใหม่นี้ก็จะบอกว่าเฉพาะตอนเป็นเท่านั้น
อืมครับ
เพราะคำว่าอิซนั้นใช้สำหรับ อดีต คือ ล่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว แต่จะไม่ใช้สำหรับอนาคต ซึ่งอันนี้เป็นการหมกเม็ด เพราะคำว่าอิซนั้นตามหลักภาษาเนี่ยนะครับแม้กระทั่ง
อืม
อุลามะในสายวะฮบีคณะใหม่เนี่ยที่อยู่ในประเทศซาอุดีอาระเบียอย่างท่านอิบนุอุซัยมีนเนี่ยนะครับก็บอกว่าอิซใช้สำหรับ ลิลมาดีนะครับสำหรับอดีตเท่านั้นก็หมายความว่า คนที่ทำบาปเนี่ยไปหาท่านนบีตอนที่นบียังมีชีวิตอยู่
อืม
นะครับแต่พอตายไปแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วเพราะว่าคำว่าอิซ
ครับ
ซึ่งมันเป็นการหมกเม็ดเพราะว่าอิซเนี่ยถ้าไปเปิดดูในหลักของภาษาหลักของวิชาการทางด้านภาษาและวิชานะฮูจะพบว่าใช้ทั้งในอดีตและก็ปัจจุบัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคำกล่าวอ้างนั้นจึงหมดไปสาเหตุที่เขาต้องขัดเพราะว่าในแนวทางของกลุ่มวะฮบีคณะใหม่เนี่ยถือว่าการตะวัสซุลกับคนตายไปแล้วไม่ได้
ครับ
ซึ่ง การที่เขามีทัศนะดังกล่าวเนี่ยนะครับ เขา ถือว่าถ้าไปตะวัดกับโซนกับคนตายไปแล้วเนี่ยถือว่าชิริก
คือเขายกประเด็นตรงที่ว่าการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ย
ครับ
จะต้องไม่มีการนำสิ่งอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์
ครับ
เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยจะต้องตรงต่ออัลเลาะห์เลย
ครับ ความหมายตรงนี้คือสื่อที่อัลลอฮ์ไม่ทรงอนุญาต
อ๋อครับ
นะอัลลอฮ์ไม่ทรงอนุญาตเพราะละหมาดเองก็เป็นสื่อ
ครับผม ครับ
<coughs> นะเอา
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วถ้าว่าใครไม่เอาสื่อเนี่ยก็ไม่มีนะ
ทุกคนต้องเอาสื่อ
การอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์เนี่ยต้องมีสื่อทั้งหมด
ใช่ครับเพราะว่าเราจะทำให้อิ่มจริงๆฮะกีกัตจริงๆแก่นแท้จริงนั้นน่ะอาหารไม่ได้ทำให้เราอิ่มยาไม่ได้ทำให้เรา หายนะครับน้ำไม่ได้ทำให้เราดับกระหายไฟไม่ได้มันร้อนโดยตัวของมันเองทั้งหมดนี้เกิดจากอัลลอฮฺตะอาลาแต่มันเป็นเพียงสบับเป็นสื่อเท่านั้นเอง
ครับ
มันไม่ได้มีผลใดๆทั้งสิ้นทั้งปวงเพราะฉะนั้นตาม ฮุกกลมอาดีก็คือพูดไปตาม ปกติธรรมดาแต่ในด้านของการยึดถือคือฮะกีกัตฮุกกลมฮะกีก็คือต้องถือว่าอัลลอฮ์นะครับทีนี้คนจึงใช้สื่อกันทั้งนั้นเลยครับ
อืม ครับ
แต่เพียงแต่ว่าสื่อนั้นจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเช่นเราเวลาเรากระหายเราก็ต้องดื่มน้ำแต่ถ้าเราไปดื่มเหล้าก็ถือว่าฮาราม เหล่านี้ก็
อยากให้อาจารย์อธิบายอายะนี้ฮะที่ว่าฟะมังกานะยัรจูลิกอ
ครับ อร็อบบีฮิ
อร็อบบิฮิฟัลยะมัลอามัลันซอลิฮัน
มันอามาลันซอลิฮัน วะลายุชริกบิอิบาดะติร็อบบีอะฮะดาในซูเราะห์อัลกะฟีนะ
ที่ร็อบบิฮิอะฮะดาครับ ครับ
อายะที่110เนี่ยก็คือหมายความว่าดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ หวังจะไปพบกับองค์อภิบาลของเขาเขาจงปฏิบัติ อามันซอและห์การประพฤติปฏิบัติที่ดี
อืม
ที่ถูกต้องตามหลักการ
ครับ
นะครับนั่นก็หมายความว่า ตรงนี้อามันที่ดีนั้น
ใช้อามานเป็นสื่อ
เป็นสื่อถูกต้องอามันเป็นสื่อก็ดังที่อธิบายไปแล้วว่าตะวัสซุลมีอยู่4ประการ
ครับ ครับผม
นะครับฉะนั้นไอ้การใช้สื่อ4ประการนี้ถือว่าอยู่ในกรอบของหลักการ
ครับ
ไม่ใช่ออกนอกจากหลักการ
ครับ
เพราะเนื่องจากว่ามีหะดีษมากล่าวเอาไว้อย่างชัดเจนว่ามีการตะวัสซุลทั้งในช่วงที่นบีมีชีวิตอยู่และหลังจากตายไปแล้ว
ครับ
นะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนแล้วก็อย่าได้เอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย มาคู่เคียงหรือตั้งภาคีกับอัลลอฮฺตะอาลา อันนี้ถือว่าเป็นชิริกถ้าเราเอาสิ่งสิ่งใดมาคู่เคียงกับอัลลอฮฺตะอาลาแต่การ ตะวัสซุลด้วยกับนบีเนี่ยเราไม่ได้ถือว่านบีนั้นน่ะ เคียงคู่อัลลอฮฺตะอาลาหรือเป็นพระเจ้าหรือวะลีก็แล้วแต่เราไม่ได้อิบาดะห์แต่เป็นการกล่าวอ้างถึงผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรัก
อืมครับ
ต่างกับเรื่องของการ อิบาดะห์ของกลุ่มมุชริกีนที่เขาเหล่านี้เอารูปปั้นมาเป็นสื่อแล้วก็เชื่อว่าสื่อนี้ให้โทษให้คุณ
โอ้ครับ
แล้วก็อิบาดะห์กับสิ่งนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นในกลุ่มวะบีทำยังไงก็เลยเอาเรื่องกลุ่มวะบีในประเทศไทยนี่หนักกว่าแนวทางของอิบนุตัยมียะห์อีกนะครับเพราะถือว่าการตะวัสซุลนั้นนะครับเป็นชิริก
อืม
เพราะถือว่าการตะวัสซุลนะครับเป็นชิริกเนื่องจากไปเขาเข้าใจเองนะครับเข้าใจเองว่าเป็นการอิบาดัตกับนบีและวะลี
ครับ
แต่จริงตะวัสซุลกับการทำอิบาดัตของพวกมุชริกีนมันคนละเรื่องกันเลยเพราะว่าพวกในอายะที่กลุ่ม
อืมครับ
วะฮาบียะห์คณะใหม่เนี่ยยกกันเนี่ยโดยเฉพาะแกนนำของวะฮาบีเนี่ยมักจะยกอยู่บ่อยๆว่า บอกว่าท่านนบีได้ไปถามพวกมุชริกีนนะครับถามพวกมุชริกีนว่าทำไมท่านทั้งหลายจึงกราบไหว้รูปปั้นมุชริกีนในยุคสมัยท่านนบีเนี่ยที่ตั้งภาคีเนี่ยภาคีนิยมเนี่ยก็เลยบอกว่ามานะบุดุฮุมอิลลาลิยุกอริบูนาอิลัลลอฮิซุลฟาเราไม่ได้กราบไหว้พวกเขา
อืม
สังเกตไหมฮะเว้นไว้แต่เราจะกราบ
ครับ
ทำไมล่ะลิยุกอริบูนาเพื่อว่าสิ่งเหล่านี้คือรูปปั้นเนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ย ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺตะอาลาอย่างแท้จริง นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเราจะสังเกตไหมครับว่า แนวทางของวะบีเนี่ย เขาจะไม่มีหลักของการกิยาส อายะนี้แน่นอนลงมาให้แก่มุชริกีนนะครับกลุ่มผู้ตั้งภาคีที่กราบไหว้รูปปั้น โดยถือว่ารูปปั้นนั้นนะครับให้โทษให้คุณนะครับเขาก็เอาหลักกิยาสซึ่งไม่ใช่หลักการของกลุ่มวะบีเพราะกลุ่มวะบีคณะใหม่เนี่ยถือว่าเขาจะกล่าวอยู่เสมอว่า
กิยาสไม่ได้
ลากิยาซะฟิลอิบาดะห์จะไม่มีการ หลักอนุมานเปรียบเทียบในเรื่องอิบาดะห์ซึ่งมันขัดกับหลักการที่นบีได้วางเอาไว้ว่านบีนั้นได้เคยนะครับเปรียบเทียบเรื่องของภาคมุอามาละห์ภาคธุรกิจกับ
ครับ
ภาคของอิบาดะห์นั่นก็คือเรื่องฮัจญีกับหนี้สินนะครับทีนี้ เมื่อหาหลักการไม่ได้ตรงๆก็เลยโน้มเอาหลักการเข้าหาหลักกู นะฮะมันเป็นอย่างนั้น โน้มเอาหลักการเข้าหาหลักกูโดยเอาอายะห์ซึ่งกล่าวเกี่ยวกับพวกมุชริกีนเนี่ยมาใช้กับคนที่เป็นมุสลิม
ครับ
ซึ่งเป็นการกิยาสผิดนะผิดแล้วก็เพราะหลักกิยาสประการแรกก็คือต้องมีเหตุมีผลเหมือนกันและสิ่งนั้นต้องเหมือนกันแต่นี่ไม่เหมือนกันหนึ่งผู้ศรัทธาเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างผู้กระทำสิ่งต่างๆเป็นผู้ให้โทษให้คุณแต่สิ่งต่างๆไม่สามารถให้โทษให้คุณได้แต่มุชริกีนกาฟิรูนถือว่าสิ่งที่เขากราบไหว้บูชานั้นให้โทษให้คุณดังที่ในอายะห์กุรอานอันนี้บอกว่าลียุกรริบูนาเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดแสดงว่ามีกุดเราะห์มีความสามารถมีอำนาจนะครับแต่คนที่ตะวัสซุลกับนบีวะลีเนี่ยเขาถือว่านบีวะลีนั้นเป็นเพียงแค่สบับสาเหตุแต่ไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้นไม่ใช่มาอูนะนี่คือจุดที่คนเหล่านี้ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงใช้ในอัลกุรอานนะครับทีนี้เรามาดูอีกนะครับว่าการกิยาสเนี่ยกิยาสกันไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาเหล่านี้ได้ทำการอิบาดะห์มุชริกูลแต่การตะวัสซุลไม่ใช่อิบาดะห์แต่เป็นการขอต่ออัลเลาะห์โดยอ้างถึงสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงรักเช่น
มีอำนาจ ครับ
ตัวท่านนบีวะลีนะครับและก็อามันซอและห์เหล่านี้เป็นต้น
ครับ
เพราะว่าเราสังเกตไหมครับว่าซอฮาบะห์เองเนี่ยนะครับ ก็ได้มีการนบีเองเนี่ยก็ได้สอนดุอาตะวัสซุลให้กับซอฮาบะห์ซึ่งมีรายงานที่เป็นสายรายงานซอฮีฮ์โดยท่านอุสมานบินฮุนีฟนะครับได้รายงานว่า ชายตาบอดคนหนึ่งได้ไปหาท่านนบีในขณะที่ซอฮาบะห์กำลังนั่งร่วมกับท่านนบี นะครับแล้วชายคนนี้ก็ปรารภว่า ตาของเขาเนี่ยมองไม่เห็นนะครับ ผลปรากฏนบีก็ใช้ให้เขาเนี่ยอดทนนะครับชายคนนั้นก็บอกว่าไลซาลีกออีดนฉันไม่มีคนที่จะจูงวะก็ชักกออะลัยยะซิฮาบุบาซอรีในสภาพที่การที่สายตามองไม่เห็นเนี่ยของฉันเนี่ยมันได้สร้างความยากลำบากแก่ฉัน ฟะกอละลาฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยกล่าวแก่ชายคนนี้ว่าอิติมีดอตา จงไป ที่ จงไปนำมาภาชนะ ที่ใช้ ที่มีน้ำละหมาด นะคือใส่น้ำละหมาด ฟะตะวัฎอแล้วก็จงอาบน้ำละหมาดซุมมะศ็อลลีรอกอะตัยต่อมาก็จงละหมาดสองรอกอะ นี่เป็นเขาเรียกว่าละหมาดฮาญัต
ครับ
ซึ่งเรียกว่าศอลาตุลฮาญะ ฮาญะ ซึ่งละหมาดฮาญัตเนี่ยนะครับก็เป็นละหมาดที่กลุ่มแนวทางของ กลุ่มวะบีเนี่ยซึ่งผมได้ยินจากหูเองจากแกนนำของกลุ่มวะบีที่พูดในรายการทีวีช่องหนึ่งเนี่ยบอกว่าไม่มีที่มาที่ไป ทั้งที่ว่า ละหมาดนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่านบีใช้ให้ละหมาดสองรอกะอัต แน่นอนชื่อมันไม่มีนะครับแต่ว่าเรามาดูจุดประสงค์เนี่ยว่านบีให้ละหมาดเพราะว่ามีจุดประสงค์มีธุระคือตาบอดเขาจึงเรียกว่าซอลาตุลฮาญัต ไม่ใช่ผมเป็นคนตั้งแต่บรรดาปวงป่าตลอดยุคสมัยที่ผ่านมาเขาตั้งชื่อละหมาดนี้ว่าซอลาตุลฮาญัต นะครับ ชายคนนี้นบีก็บอกจงไปละหมาดสองอาทิตย์ต่อมาเจ้าจงกล่าวว่านบีสอนดุอาตะวัสซุลว่าอัลลอฮุมมะอินนีอะตะวัจญะฮุอิลัยกะบินบียิกะนบียรมุฮัมมัดนบียรเราะห์มะห์ ข้าแต่อัลลอฮ์ ฉันนี้ขอ มุ่งไปยังพระองค์ด้วยกับนบีของพระองค์เห็นไหมฮะนี่คือตะวัสซุลมุ่งไปยังอัลลอฮ์ด้วยกับนบีนะครับของพระองค์คือมุฮัมมัดนบียรเราะห์มะห์ซึ่งเป็นนบีแห่งความเมตตา อินนีอะตะวัจญะฮุบิกะแท้จริงฉันนี้ขอมุ่ง ด้วยกับท่านด้วยกับนบี อิลาร็อบบี สู่องค์อภิบาลของฉันนี่นบีสอนนะฮะดุอาตะวัสซุลที่กลุ่มวะบีว่าชิริกเนี่ยนะครับ โดยสอนอย่างนี้ต่อไปว่า บอกว่าฟีฮายะตีในเรื่องจุดประสงค์ของข้าพเจ้าลีตุกบอลีเพื่อว่าจะได้ทำให้จุดประสงค์ของฉันเนี่ย บรรลุผลสำเร็จนะครับ อัลลอฮุมมะข้าแต่อัลลอฮ์ชัฟฟะฮุฟียะนะครับขออัลลอฮ์ตะอาลาโปรดได้ให้ความช่วยเหลือเขาในตัวฉัน คือให้นบีนำมาชาร์ตนะครับ ในอีกรายงานหนึ่งได้เพิ่มเติมว่าฟะอินกานะละกะฮาญะตุนดังนั้นหากว่าเจ้าท่านมีจุดประสงค์นบีกล่าวแก่ชายตาบอดว่า ฟะมิสละซาลิกะก็ให้ทำอย่างนั้นนะครับ ท่านอุสมานบินฮุนีฟซึ่งเป็นซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเนี่ยนะครับก็เล่าว่าฟะวัลลอฮิมาตะฟัรรกบินาอัลมัจลิซุคือชายคนนี้ ที่นบีสั่งแล้วเนี่ยก็จากไป ออกไปจากเราไม่นานเนี่ยก็คือไปทำมานะแสดงว่าเขาไม่ได้ทำตรงที่นบีอยู่ไปทำในขณะที่เขาไปทำเองคนเดียวอยู่โดยที่นบีไปอยู่ต่อหน้านะครับต่อมานะครับก็บอกฮัตตาดะคละอะลัยนาบะซีรอนจนกระทั่งเขาได้เข้ามาหาเราในสภาพที่ตา